สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเจนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกันไว้นานมากๆเลยนะคะ วันนี้เจนมาเล่นกับ The Sims สี่ นะคะ ซึ่งเจนเนี่ยเคยเห็นคลิปของพี่คนนึงเขาลงไว้นานแล้วแหละ แล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนั้นอยากเล่นมาก แต่ว่าเออคือไม่มีเวลาว่างนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือจะมาลองเล่นดู เจนได้โหลดม็อบไว้หลายๆตัวนะคะ อย่างเช่น skin สีผิว พวกทรงผมเสื้อผ้าต่างๆนานาของ การแต่งกายของ The Sims นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ปรับแต่งกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็คือเรามาปรับแต่งรูปหน้าก่อนนะคะ ชื่อยังไม่คิดนะ เพราะว่าตอนนี้เจนลังเลว่าจะเป็นชื่อไทยหรือชื่อเกาหลีดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจนติดซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ดูหรือเปล่า เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ นางฟ้า มันไม่ใช่นางฟ้า มันเป็นความลับนางฟ้า แต่มันไม่เกี่ยวกับนางฟ้านะ แต่ชื่อมันว่า เออ ความลับนางฟ้า ซึ่งพระเอกอะ อึนอูนะคะ หล่อมากๆ แนะนำว่าให้ไปดู มีให้ดูฟรีแล้วด้วยนะ ก่อนอื่นเรามาปรับสีผิวกันก่อนนะคะ อันนี้คือมอดที่โหลดมานะ มันก็จะเป็น ผิวแบบ มีให้เลือกหลายโทนนะคะ อย่างเช่นโทนออกชมพู โทนขาว หรือจะออกสีแทน ซึ่งวันนี้เจนจะมาแต่งออกแบบ ขาวชมพูก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ทรงคิ้ว
เดี๋ยวเราจะทำผมสีอ่อนนะคะ คิ้วเราก็ต้องเป็นสีอ่อนด้วย สีนี้ คิ้วก็จะมีให้เลือกน้อยมากนะคะ เพราะว่าเจนไม่ได้โหลดมามากมาย อันนี้ก็จะออก เราจะต้องแต่งแนวโคเรียนิดนึง ทรงคิ้วผู้ชาย นี่นะคะ ต่อไปตานะคะ ตาจะเป็นออกสีน้ำตาล อันนี้คือที่โหลดมาทั้งหมดเลยนะคะ มันจะเป็นรูป ประแจ
แบบนี้ สีสวยมาก ตาสวยมาก ชอบสีเนี้ย เหมือนใส่คอนแทคเลนส์ รูปตาก็ มีให้เลือกน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเองแป๊บนึง เราสามารถขยายปรับรายละเอียดได้นะคะ อย่างเช่น ทำให้ตาเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ตาโตๆมันก็จะดูน่ารัก
เป็นตานะคะ อันนี้ก็คือกรีดอายไลเนอร์หนามาก เอาออกยังไง แบบ อืมตาโหลมากแม่
ส่วนจมูกนะคะ เราจะไม่ให้มันโด่งจนแบบน่าเกลียดแบบมันเกินไปนะคะ เราจะให้แบบพอดีพอดีกับทรงหน้า ซึ่งเราจะแต่งออกมาเป็นตัวซิมที่แบบดูน่ารักน่ารัก เราก็ต้องทำให้
ไปรูปปากนะคะ อืม เล็กไป หน้ากว้างไปนิดนึง หน้ามันตอบไปหรือเปล่า
โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของทรงผมนะ ซึ่งเจนบอกไว้เลยว่าทรงผมมันมีน้อยมากๆนะคะ แต่ว่าในภาคเสริมมันก็มีให้มาเยอะแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือมัน มันธรรมดามากนะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยโหลดมา โหลดมาก็ไม่ได้สวยเลย
ไม่ค่อยมีทรงผมแฮะ น่ารักอะ แต่หน้ายังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ สี
บลอนด์ทองก็สวยนะคะ มันขับผิวมาก ขอปรับลงมานิดนึง หน้าตา มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานานะคะ อย่างเช่น หน้าตา แล้วก็รายละเอียดแบบบนใบหน้าว่าเราต้องการให้ซิมของเรามีรอยย่นบนใบหน้า หรือว่าจะเป็น skin ที่มันแถมมาให้เพื่อเพิ่มให้แบบ ผิวหน้าของเรามันดูดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นแบบมีรอยกระเล็กน้อย หรือจะเป็นแบบ skin ที่มันสำเร็จรูปอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันหาโหลดได้ทางเว็บไทย The Sims สี่ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือต้องสมัคร แล้วก็โหลดฟรีได้เลย สามารถใช้ได้ ติดตั้งง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจนจะมาสอนวิธีการติดตั้ง mod ให้ นี่นะคะ พอมันมี skin เอาหาย มันเป็นแบบ skin สำเร็จรูปอะ แล้วแบบพอใช้ไปก็คือแบบสวยขึ้นมาเลยเห็นปะ คือแบบมันดูดีมาก เนี่ย เนี่ย คือแบบ โอ้ my god คือเราไม่ต้องมานั่งแต่งเองอะไรเงี้ย เจนโหลดไว้ โอเค <laughs> กลับไปที่เดิม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น skin ที่หน้า ก็คือหน้าแล้วจะเป็นแบบ แนวลูกครึ่ง อันนี้ก็สวย สวยจนเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกอะไร อันนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นฟันนะคะ ฟันเนี่ยมันยังไม่มีเหล็กดัดฟันเพิ่มเข้ามาให้นะคะ ถ้ามีก็คงจะน่ารักมากยิ่งขึ้น แต่นี้เป็นฟันแบบ อ้าว นี่ไง ใส่เหล็กด้วย อือหือ ฟันเหลืองมาก อันนี้ดีกว่าน่ารัก ต่อไปนะคะเป็นแผล รอยแผลเป็นนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นกับเรา ต่อไปก็อันนี้ก็รอยแผลเป็น เหมาะกับพวกแบบวันวันวันฮาโลวีนอะไรเงี้ย เออ เราสามารถแต่งเพิ่มเติมไปได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของพวกเครื่องแต่งกายนะคะ อย่างเช่นหมวก ซึ่งเจนว่าจะไม่แต่ง แป๊บนึงเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้หน้ามาซีทู อะไรอะ คือนี่ก็เพิ่งเข้าเล่นนะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกับทุกคนแหละ เครื่องประดับนะคะ จะเป็นในส่วนของ มันก็จะปนๆกันไป เช่นพวก อายแชโดว์ มาสคาร่า หรือว่าพวกที่แต่งตา หรือว่าแต่งปาก มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เนี่ย ขนตาสะพรึง อันนี้คือตุ้มหูนะคะ ก็ไม่เห็น ใส่แบบไหนดี อันใหญ่ๆก็ดูเซ็กซี่ดีนะคะ แต่เราจะมาแนวลุคแบบคุณหนูนิดนึง เราก็จะใส่ตุ้มหูอันเล็กๆนะคะ เพื่อแบบดูไม่เยอะจนเกินไป อันนี้จะเป็นขนตา ซึ่งบางทีมันก็ยาวไปนะคะ เอาอันแรกอะไรดีแล้ว ต่อไปจะเป็นพวกอันนี้อะไรอะสร้อยคอ อันนี้ก็เป็นของภาคเสริมนะคะ ส่วน ในส่วนของแว่นตานะคะ ก็มีมาให้เหมือนกัน
สีขาว สีเขียว สีขาวก็น่ารักนะคะ ต่อไปในส่วนของสร้อยคอนะคะ แล้วก็ดูอะไร บางอันเจนก็ไม่รู้นะ ก็กดๆไป สร้อยคอไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ถ้ามีก็จะแบบเวอร์ๆนิดนึง ซึ่งไม่รู้ว่าจะใส่ไปทำไมมันเวอร์แบบอุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก มีสีให้เลือกด้วยสีชมพู ตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งหน้านะคะ อย่าตกใจไป หน้าก็จะซีดๆนิดนึง ต่อไปในส่วนของเครื่องสำอางนะคะ อันนี้เป็นอะไร shimmer เหรอ ทาตานะคะ โอ้โห เวอร์วังมาก สีส้มๆ สวยมาก
แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะ ทำให้ตาดูคมขึ้นนะคะ มันก็จะดุขึ้นนิดหนึ่ง อันนี้ shimmer ใต้ตาทำให้ตาดูวาวๆนะคะ มันจะรู้สึกแบบตาแล้วมันจะดูแบบหวานขึ้น ต่อไปเป็นที่แก้มนะคะ
อันนี้ก็น่ารัก
เกินไป โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นปาก สีปากเป็นสีที่เลือกยากทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในตัวละครนะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าเราเปลี่ยนไปในแต่ละวันนะคะ สมมุติวันนี้เราใช้สีชมพูนูดเราก็จะดูเป็นลุคหวานๆมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกแบบอยากจะแบบดูแบบแรงๆหรือว่าแบบดูดูมีชีวิตชีวา ก็คือสีแดงไปเลย ก็คือจะสวยมาก ประมาณเนี้ย ก็คือหน้าเราจะดูใสแล้วแบบหน้าเราจะดูแบบขาวขึ้นนะคะ สีแดงมันจะขับผิวมาก แต่ถ้าต้องการลุคคุณหนูเนี่ย เราต้องสีชมพูเข้าไว้นะคะ มันก็มีชมพูให้เลือกเยอะมาก เออ สวยมาก <laughs> ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ โอเค ต่อไปนะคะ ในส่วนของเสื้ออะไรบลาเลยนะคะ ก็คือแต่ในส่วนของเสื้อเนี่ยโหลดมาน้อยมากเลยนะคะ แป๊บนึง ถ้าเป็นในทั้งตัวเนี่ย ทำไมเอวมันกว้างๆ ถ้าเต็มตัวเนี่ยก็คือที่โหลดมาก็จะได้ประมาณนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ เออ มันก็น่ารักดีนะคะ นี่ ชุดนี้น่ารักมาก สีชมพู เหมือนชุดเด็กน้อยอะ โอ้โห คุณหนูมาก อ่ะ ชุดนี้เซ็กซี่มาก ทำเป็นชุดนอนได้ อันนี้ก็ดูโตเกินไป อันนี้คือชุดราตรีนะคะ ที่โหลดมาไว้ใส่เป็นแบบชุด ชุดอะไรนะเขาเรียก <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืมไปหมด ชุดทางการ เออ ใช่ สวยไหม สวยมาก พูดเองตอบเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเลือกยากจัง ชุดนี้ดีกว่า น่ารักดี มันเหมาะกับสีผมแล้วก็หน้าตาของเรานะคะ สีชมพู โอ้โห ดอกบานสะพรึงมาก สีชมพูแล้วดีแล้ว นี่เจนคิดไปเองหรือว่ายังไง ทำไมขาเรามันดูดำกว่าหน้าเราอะ <laughs> แสงมันไปไม่ถึงขาหรือยังไง ทำไมหน้ามันดูขาวๆจังวะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของรองเท้า เอาแบบนี้ดีกว่า เรามาเลือกชุดแต่ละชุดกันก่อน ชุดทางการนะคะ เจนจะเอาเป็นชุด ชุดไหน เลือกไม่ได้ อื ม แค่การแต่งหน้าก็ปาไปครึ่งค่อนวันแล้วแป๊บนึง อืม ชุดนี้มันไม่มีให้เลือกสีอะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูรองเท้าก่อนนะคะ มีอะไรให้เลือกบ้าง อันนี้คือ คือประเด็นคือถึงใส่ไปก็มองไม่เห็นรองเท้า ต่อไปชุดออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องเน้นเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง ไปออกกำลังกายหรือไปอะไรเนี่ย
ไม่ได้โหลดมาเลยเจ้าค่ะ สวยมากกางเกงคือดีมาก เสื้อนะคะ หาสักตัวหนึ่งเถอะ อืม เปลี่ยนเป็นสีแดง นี่ มันไม่ใช่สีแดง มันออกสีบานเย็นเนาะ หรือว่าเจนตาบอดสีวะ มันสีอะไร สีบานเย็น โอ้ยลายแมวน่ารักเอาอันนี้ดีกว่า นี่ ไม่เหมือนไปออกกำลังกาย ส่วนรองเท้านะคะ ก็รองเท้า
ผ้าใบค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของชุดนอนนะคะ โอ้โห มันฮิปฮอป
ชุดนอน ก็ไม่มีให้เลือกเท่าไหร่ อืม ใส่ชุดนี้นอน อากาศหนาวไง เราก็ต้องใส่ชุดที่มันแบบมิดชิดนิดนึง โอเค น่ารัก ตอนนอนสี
สีผม ไม่ต้องใส่รองเท้านอน ใครก็ใส่รองเท้านอน ต่อไปนะคะ ในส่วนของปาร์ตี้ก็คือ คืออะไรแล้ววะ
ชุด ชุดปาร์ตี้มันเป็น เวลามีงานจัดงานปาร์ตี้อย่างงี้ปะเออ ก็ไม่ต้องเวอร์วังอลังการมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาแต่งหน้าอีก รองเท้า เมื่อกี้เจ๊เห็นรองเท้า สีขาว ไม่ใช่สีแดง เปลี่ยนเป็นสีขาว
นะคะ ก็จะดูแบบสบายตายิ่งขึ้น ต่อไปชุดว่ายน้ำนะคะ โอ้โห นี่โหลดมาเรียบร้อยนะคะ ชุดว่ายน้ำ ป้องแบวมาก เซ็กซี่มากนะคะ มีก้น แล้วก็มีน้องหนุ่มนมใหญ่กันไปปะนะ โอเค ว่ายน้ำไม่ต้องใส่รองเท้า
ต่อไปนะคะเป็นชุดฤดูร้อน มันก็จะมีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ฤดูร้อนเราก็ใส่อะไรที่มันไม่ต้องมิดชิดมาก เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ได้ป้องกันแดด ฤดูร้อนก็คือเขาไม่ใส่เสื้อแขนยาวคลุมแดดเหมือนประเทศไทยเราใช่ปะ เขาก็จะแบบฤดูร้อนก็คือปล่อยให้ผิวได้แบบพักผ่อนผ่อนคลายจากแบบฤดูหนาวที่มันแบบใส่แจ็คเก็ตตลอดเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งเลือกไม่ได้ สวย ชุดเสริมที่มันมีมากับภาคเสริมมันก็สวยดีนะคะแล้วถ้าแบบ เลือกดูดีๆแล้วก็แต่งมันดีๆมันก็สวยแบบไม่จำเป็นต้องไปโหลด mod มาเลยแต่ว่าเจนเป็นพวกที่ขาด mod ไม่ได้นะคะแบบต้องโหลดไม่ว่าเล่นอะไรก็คือต้องโหลดตลอด รองเท้าไม่ค่อยมีให้เลือกเลยอะ อืม เข้าเข้าไปไม่อยาก สีแดงโอเคมันเข้าไหมเนี่ย
ใส่ส้นสูงเข้าไว้นะคะ เพราะเราตัวเตี้ย ต่อไป ชุดฤดูหนาวนะคะ อ่า มีให้เลือกน้อยมาก โอ้ my god ความที่ไม่ได้โหลด อันนี้คือใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้ เรามาแต่งธีมให้มันเข้ากับวันคริสต์มาส
อุ้ยอันนี้ดูแบบดู สี ชอบสีอะไรดีวะมันเลือกไม่ถูก เอออันนี้ดูเป็นแม่มดแม่มดน่ารัก รองเท้านะคะรองเท้า เลือกไม่ถูกโอเคอันนี้ละสวยมากต่อไปมาเทียบกับ ทรงผมแล้วก็หน้าตาเพราะว่าแต่ละชุดมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาเราไปหมดเลยนะคะเราก็ สามารถเลือกได้ว่า คือเราสามารถเลือกได้ทุกคนว่าแต่ละหน้าตาแต่ละลุคของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปตามได้อ่ะสมมตินี่เป็นชุดปกตินะคะ ไม่ใส่รองเท้าเลยนะแป๊บนึง
รองเท้า ทำไมมัน ใส่รองเท้าอะไรดี รองเท้าผ้าใบ อืมอืม ใส่ส้นสูงผิดว่ะสีแดง มองไม่เห็นรองเท้าเลยอะ น่ารักอยู่นะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของชุดลำลอง ซึ่งไม่ค่อยปลื้มกับชุดลำลองเท่าไหร่ แต่ก็ พอถูๆไถๆไปได้นะ มา มาแต่งหน้าของชุดลำลองกันนะคะ ชุด เสร็จแล้วนะคะนี่ ชื่ออะไรดี นึกไม่ออก <laughs> มาดูในส่วนของปณิธานนะคะ เราจะให้น้องของเราที่ยังไม่รู้ชื่อเป็นอะไรดี จิตรกร นักกีฬา มีนักแนะแนวนะคะ มีพ่อครัว ซึ่งหุ่นอย่างเราเนี่ยนักกีฬาตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อันนี้คืออะไรอะ ความใฝ่ฝันของคุณจะช่วยแนะนำความคืบหน้าของซิมของคุณและสร้างรายได้กับพวกเขาเพื่อคะแนนความพอใจให้ไปใช้จ่ายในรางวัล จิตรกร อันนี้น่าสนใจนะคะ ความใฝ่ฝันของคุณจะช่วยแนะนำความคืบหน้าของซิมของคุณและสร้างรายได้ให้กับพวกเขาเพื่อคะแนนความพอใจในรางวัลนะคะ ก็เลือกไป แล้วก็มันก็จะมีว่าเราต้องเป็นคนแบบไหนก็คือเอาการเอางาน เป็นคนสร้างสรรค์ จูกยอง นามสกุลอิม ความลับนางฟ้านะคะทุกคน ใครเคยดูก็ ใครเคยอ่านเป็นการ์ตูนก็อย่าลืมมาดูเป็นของที่เป็นซีรีส์นะคะ สนุกมาก ประมาณนี้นะคะ หน้าน้องไม่ได้ลอยนะคะ ดูเจนจะมาสร้างบ้าน แล้วก็ค่อยมาดำเนินเรื่องของน้องกันนะคะ ซึ่งเจนอยากจะบอกว่าตัวละครไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเจนจะสร้างตัวละครพระเอกแล้วก็พระรองขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าคือถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องไปดูซีรีส์หรือไม่ก็ไปอ่านการ์ตูนเอานะ เพราะว่าเจนจะเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะคะ วันนี้เจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ